สวัสดีครับพี่ๆวันนี้ผมได้ตะกรุดสองสองมาให้พี่ได้ชมกันนะครับ เป็นตะกรุดหลวงปู่เจียมปีสองสองนะครับ ชุดจัมโบ้กลาง สวยงามมากเลยนะครับ ชุดนี้ นี่ทำไมมันดูชัดเกินไปวะ อ๋อ น่าจะแสงไฟเดี๋ยวเอาแสงไฟขึ้นก่อนนะครับพี่ๆอืม ชัดแล้ว โอเคครับผมเนี่ยชุดตะกรุดจัมโบ้กลางครับ สวยๆเลย ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปให้ชมนะครับ เป็นเสมาหน้าแก่นะครับ สวยๆ ตำนานตะกรุดห้อยหน้ารถ อืม ใครสนใจก็ทัก ไอ ดี ไลน์ได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด สี่ สาม สอง สี่ สาม สาม หก แปด ศูนย์ แปด สี่ สาม สอง สี่ สาม สาม หก แปด ตอนนี้เส้นนี้ยังมียังไม่มีเจ้าของนะครับ ใครสนใจก็ทักได้เลยนะครับ ไม่ผ่านการใช้งานเลยนะครับ สวยมาก ลายสวยมากๆเลยนะครับ พี่ๆ ลายสวยมากๆ สนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้เลย ได้ตะกรุดชุดปีสองสองไปชมปีลึกๆของหลวงปู่เจียมไปเลยนะครับ พี่ๆ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ศูนย์ แปด สี่ สาม สอง สี่ สาม สาม หก แปด เนี่ยนะครับ อืม ใครสนใจนี่ผมจะให้ชมแบบชัดๆเลยนะครับ อ้อมนี่ตะกรุดลายสองสองเป็นยำชุดจมูกกลาง ต่อเดิมๆใหม่ๆเลยนะครับ พี่ๆนี่เห็นไหม ก็ใครอย่าลืมก็ทัก ไอ ดี ไลน์ ได้นะครับ ศูนย์ แปด สี่ สาม สอง สี่ สาม สาม หก แปด นะครับ พี่ๆ ศูนย์ แปด สี่ สาม สอง สี่ สาม สาม หก แปด โทรไปได้นะครับ เป็นเสมาหน้าแก่ปีสองสองของหลวงปู่เจียมมติสโย จังหวัดสุรินทร์ของเรา ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับ พี่ๆ ไม่ค่อยได้มีเวลาทำก็อย่าลืมใครสนใจก็ทัก ไอ ดี ไลน์ ผมได้นะครับ ศูนย์ แปด สี่ สาม สอง สี่ สาม สาม หก แปด ผมมีแบ่งปัน ชุดของหลวงปู่เจียม ไม่มีเก็บปลายทางนะครับ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจเก็บปลายทางขอบคุณพี่ๆที่พี่อยู่ดอนโทรมาเช่า หลวงปู่เจียมปีสี่เก้าไป อันนั้นโทรมาไม่ได้ดูรูปเลยครับ ผมส่งไปให้แล้วนะครับพี่ ขอบคุณมากครับ